โยโยโยบ่าย3 โมงตรงเจอกันกับคลึงเน้นทีมเดียวกับผมเจตคลึงลูกหนังทั้งทางช่อง YouTube และทางเพจคลึงลูกหนังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปก่อนเลยก็แล้วกันนะครับเหมือนเดิมครับคอนเซปต์เราวิเคราะห์ฟุตบอลทุกวันดังนั้นถูกผิดเรื่องหนึ่งแต่ข้อมูลที่นำมาให้ถูกต้อง 100% วิธีคิดง่ายๆคุณมีทีมเชียร์ในใจฟังคลิปคลึงลูกหนังถ้าตรงกันก็จัดไปง่ายๆแบบนี้นะครับที่ต้องจัดไปก็คือไลน์แอดของเราครับ @VIPKLN ย้ำว่ามีแอดนำหน้าหรือว่าจะคลิกตามลิงก์ด้านล่างนี้ก็ได้นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดแถมได้ข้อมูลแบบ VIP ขอบคุณ SCC 777 ครับมาถึงค่ำคืนวันศุกร์นะครับก็ฟุตบอลไม่ได้เยอะมากครับผมเลือกฟุตบอลลีกรองดิวิชั่น 2 ของตุรกีมาฝากกันนะครับแต่ว่าก่อนอื่นฝากไว้ก่อนขอให้ปลอดโควิดทุกคนนะครับเอาไปที่เวลา 5 ทุ่มเลยครับเป็นอันเตสปอร์ครับอันดับ 6 เปิดบ้านเจอกับอุมรานิเยสปอร์อันดับ 12 อันเตสปอร์เนี่ยมีอยู่ 26 แต้มนะครับเกมล่าสุดเปิดบ้านเบียดชนะอัคฮีซาสปอร์มา 2-1 นะครับตัวหลักชุดนี้มีเรอันโดคัปเปลครับอาเดรียนเรกาตินแล้วก็หน้าเป้าเป็นมาโก้ปายเซานะครับหัวหอกชาวโปรตุเกสฝั่งของทีมเยือนอย่างอุมรานิเยสปอร์ครับมีอยู่ 17 แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะอานานาสปอร์มา 1-0 นะครับตัวหลักมีเบลเล่โอคานเดริซี่นะครับหน้าเป้าเป็นเควินมายี่หัวหอกชาวกาบองครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันนี่อุมรานิเยสปอร์เอาชนะไปกลับเลยครับเหมือนกับว่าสถิติคมอยู่เหมือนกันนะครับอย่างไรก็ตามครับก่อนเกมคืนนี้เขายกให้อันเตสปอร์เจ้าบ้านเหนือกว่าในฐานะเจ้าถิ่นนะครับคือช่วงนี้อันเตสปอร์นี่ถือว่ากำลัง top form เลยครับชนะมา 3 เกมติดนะครับแถมยิงประตูได้เยอะด้วยครับเกมนี้เล่นในบ้านนะครับดูแล้วยังน่าเชียร์เอาคืนได้ครับผมว่าเชียร์ไปที่อันเตสปอร์เจ้าถิ่นนะครับจะเปิดบ้านเบียดชนะอย่างน้อย 1 ประตูได้ในคืนวันนี้นะครับให้เชียร์อันเตสปอร์เป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนนี้ครับขอให้ทุกคนปลอดโควิดนะครับบ๊ายบาย